สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องสุนิตสาชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าน้องตอนกลางคืนน้องอ้ำทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมา set cleansing กันก่อนนะคะทุกคนนี่ เราไปหาหมอสิวมานะคะ เราก็ได้ตัวนี้มาด้วย แล้วก็ได้ แบบหลายอย่างด้วยนะ ว่า เดี๋ยวก่อน มันมีหลายอย่างมากเลยทุกคนแต่ว่า มีทั้งกันแดดแล้วกันแดดเราเอง เราไปกดสิวมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ใช้โทนเนอร์เลย ดำมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมามาร์กหน้า นี่นะคะ มาเป็นมาร์กตัวนี้เลย คุณหมอก็ให้มาเหมือนกันนะคะทุกคน บอกว่าให้ใช้สม่ำเสมอ ใช้อาทิตย์นึงที่หลอดน้อยแบบนี้นะคะหมอบอกว่าให้ใช้อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว ก็ถ้าไม่หมดก็ถือว่าแบบใช้น้อยไปหรือเปล่าหมอบอกก็จะว่าแบบนี้นะคะ หนูว่าหนูไม่น้อยนะ หนูใช้ไม่น้อยนะบางครั้ง คือสิวที่เราไปกดสิวคือสิวหนักมาก คือหนักมากก็ตอนนี้ก็คือยังบุกอยู่นะจ๊ะทุกคน นี่ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็ มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรา ไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่นะคะเราก็อยู่ในห้องน้ำกันแล้วนะคะ หลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะมาล้างด้วย เจลตัวนี้เลยที่หมอให้มานะคะทุกคนนี่ คุณหมอบอกว่าใช้ได้ประมาณ2 เดือน ลองดูนะ เราว่าน่าจะ ไม่ถึงเดือนเลย เราใช้เยอะมาก เพราะว่ามันไม่มีฟองรู้สึกว่ามันไม่สะอาดอะทุกคน นี่นะคะเสร็จเรียบร้อย มันก็ว่า ดูนะทุกคน มันก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยอะค่ะ แล้วก็แม่ โอเค เนื้อใสๆแบบนี้นะคะทุกคน โอ้ยอย่าลืมล้างหน้าเลยอะ นี่ค่ะ หน้าคือแดงไม่ไหว ตรงนี้คือสิวเหอะไม่ไหว หมอบอกว่าถ้าสิวเหอะก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่า สิวเหอะไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า มันเป็นครีมดันสิวออกมาให้สิวมันออกมาแล้วเราก็ไปกดแล้วมันก็หายแล้วก็เลเซอร์นะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ล้างหน้าเสร็จค่ะ โฟมเข้าปากนะ บอกว่า นี่นะคะ ลากแล้วก็มันยังไม่หายเนาะ ตั้ง2 เดือนนะคะทุกคน2 เดือนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปทาสกินแคร์กันเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายไป นี่นะคะก็อาบน้ำ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็แปรงฟันด้วย แล้วเราก็เช็ดโทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องใช้สำลีนะคะในการเช็ดหน้า เพราะว่าหมอบอกว่าต้องใช้สำลีในการเช็ดหน้าไม่ควรใช้ผ้าขนหนู นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา จะบอกให้นะคะว่าเรามีครีมกันแดดด้วยเราซื้อมา คือเคยดู คือยาลดสิวมันใกล้จะหมดแล้วอะทุกคน เพราะว่าก็พอดีแหละวันจันทร์ วันหมอนัดเราวัน ไหนนะ ลืมแล้วเนี่ย หมอนัดเราวันเสาร์ค่ะวันเสาร์2ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทาตัวนี้ก่อนนะคะนี่ โอ้เยอะมาก ลวง เยอะมากคุณ อ๋อ ตรงนี้มันเห่อะเยอะมากนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ทาแบบไม่ แบบ จะน้อยไปก็ไม่ได้ จะมากไปก็ไม่ได้พอดีพอดี เอาพอดีพอดีอะทุกคน เสร็จ จากนั้นนะคะตัวที่ 3ตัวที่3ตัวที่3นะคะก็จะเป็นตัวนี้ เยอะอีกแล้วอะ เสร็จนะคะ ตัวที่3ลืมบอกนี่นะคะ ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4ชอบมากเป็นตัวใช้เฉพาะกลางคืนนะคะ ชอบมากมันเนื้อสีเหลืองแบบหอมแบบมะม่วงมากเลยนะทุกคน แล้วก็เกลี่ยๆเลย โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นบัตรนะคะสำหรับ ในการ ไปคลินิกนะคะ ไป ตรวจสิวนะคะไปรักษาสิวนะคะ ต้องพกบัตรไปด้วย เดี๋ยวเราเจอกันตอน อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปนอนนะคะทุกคนไปเจอกันเลยค่ะ บ๊ายบาย เราก็จะนอนกำลังจะนอนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เราเหนื่อยมากนะคะวันนี้ทำงานหนักนะคะทุกคน เราก็จะนอนนะคะ ขอให้ฝันดีทุกคน ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ